สวัสดีครับนี่เจจะมาครับวันนี้นำเสนอตัวเด็กซ่อม
ได้แล้วครับ
แอร์ LG Inverter มีปัญหาเปิดทำงาน3 นาทีตัดดับ นี่นะ ใส่วิดีโอนี่ รุ่นนี้นะ LG รุ่น IQ13R ขนาด 12,000 BTU เนาะ เดี๋ยวไปดูคอยร้อนนะครับนี่เปิดทำงานเดี๋ยว นี่นะครับ ทำงานนะ นี่ก็ร้อนนะ3 นาทีตัดดับไป ก็ร้อนนะเดี๋ยววัดกระแสแอมป์ดูนะครับ เพจสูงสุด 7.2 5.9 นะน้ำยา R32 นะฮะ ตอนนี้พัดลมด้านในตัดนะ แต่ข้างนอกยังไม่ตัดนะครับ รอเนี่ยกระแส 4.3 4.26 27 ข้างในตัดดับเหรอ ข้างใน ข้างในตัดดับนะครับ ข้างนอกจะทำงานอยู่พัดลมไม่หมุนเนี่ย พัดลมหยุดหมุน แอร์คอยร้อนยังทำงานนะ ดับน่า จะบอร์ดคอยล์เย็นมีปัญหา เดี๋ยวปิดเบรกเกอร์กันนะ คอยล์เย็นตัดดับนะ เคยเปลี่ยนบอร์ดมาแล้ว ใช้2 ปีนะครับ
เพิ่งพังไว้เปลี่ยนบอร์ด
เพิ่งเปลี่ยนเมนบอร์ด1 เดือนบ่
ประมาณเดือนกว่า2 เดือน
อ๋อ
เปลี่ยนไม่ได้เปิดซ้ำ
แกะฝาครอบออกนะครับ ดูบอร์ดเดี๋ยวต้อง ดู supply นะครับมีปัญหา supply หรือเปล่า IC supply เบอร์ TNY 288 PG นะครับ IC switching มอเตอร์ก็เป็น DC นะฮะอินเวอร์เตอร์นะครับ บอร์ดเพิ่งเปลี่ยนเหรอ แบบนี้ หรือว่าตัวรับรีโมทมีความชื้นนะขอไล่ดูกัน เดี๋ยวลองเปิดเบรกเกอร์ดูใหม่ เปิดเบรกเกอร์ใหม่ก็ติดนะครับ LED ติด IC ก็ไม่ร้อน มันดับพัดลมมันดับนะ พัดลมก็แรงนะ เดี๋ยวขอวัดดูแรงไฟกัน ทำงานแล้วครับเดี๋ยวช่างแมวจับดู IC ตอนทำงาน โอ้ โหร้อนจีเลยนะครับ IC ภาคจ่ายไฟน่าจะมีปัญหานะครับ อาจจะเป็นมีปัญหาเรื่องไฟตรงไฟตกนะครับ ยังไม่ได้วัดไฟเลยครับดับอีกแล้ว สาเหตุน่าจะเป็นที่ AC switching นะครับ โอ้ร้อนจีเลย ไม่น่ารอดนะส่วนมาก วัดไฟ AC มา240 40 45นะครับ วัดตรง L กับ N นะสีน้ำตาลสีฟ้านี่ ไฟก็ไม่ตกนะโอเคครับเดี๋ยวถอด ไอ้บอร์ดออกมานะครับเดี๋ยวดู IC ที่เตรียมมาก่อนไม่แน่ใจมีเบอร์นี้หรือเปล่านะครับ ก่อนจะถอดก็ถ่ายรูปไว้นะฮะซ็อกเก็ต กันเหนียว ถ่ายรูปสายเสยนี่ไว้นะฮะ เซ็นเซอร์ กาวต่างๆนะครับเดี๋ยว ถอด ดูด้านหลัง ก็สะอาดดีนะฮะ เส้นนี้ติดอะไรเอ่ย สีดำอ๋อตัวนี้เป็นสายกาวหรือไม่แน่ใจ ต่อตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวดู IC กล่องอะไรอีกทีนะครับ นี่ว่าเบอร์นี้288 288 PG เดี๋ยวดูในกล่องอะไรกันนะครับไม่แน่ใจจะมีเบอร์นี้หรือเปล่า ไม่คุ้นเหมือนกัน ถ้าไม่มีก็คงต้องสั่งอะไรอีกทีนะโอเคครับ ผมติดมาโยครับ ตอนนี้ดูอะไรนะครับที่กล่องมีเบอร์นี้นะครับดู ECG แล้วเบอร์เดียวกันนะขาหมุนกัน TNY 277 PN นะครับ จะแทน TNY 288 PG นะเมื่อกี้จะไม่ผิดโอเค ดูในไอ้ขาแล้วครับขา ดูขา Data Sheet ตรงกันนะครับ
เงินไป
เราลองกัน จะเมื่อกี้เป็นอะไรแป๊บนึง ดูแล้วขาตรงกันนะ นี่ก็บักกี้แล้วนะครับ
บ่มีลูกก็ดีเอง
อ๋อ มันก็ดีอย่างเสียอย่างแล้ว
บ่มีแนวมากวนตัวดี เอามาพอดีเลี้ยงผู้เฒ่านะซุมื้อนี้แต่ผู้เฒ่าเลี้ยงของ
เออ ลูกใบเลียงเราเตี้ย
บ่ ลูก
โอเคแล้วก็ล้างขา IC นะให้ดี ก็เดี๋ยวประกอบเปิดดูอีกทีนะครับดูกันได้หรือเปล่า เปิดนะครับต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับถึงจะปิด เดี๋ยววัดไฟตรง5โวลต์จุดนี้นะฮะตรง opto นะ ดูสิจะดับไหมนะครับ แต่ที่นี่จับดู IC ก่อนร้อนไหม ลองไฟดูดเดี๋ยวจิ้มได้ไม่ร้อนนะคราวนี้เย็นละ จุดนี้ก็ได้นะตัวนี้5โวลต์นะ ตรงนี้นะฮะ ไฟ5โวลต์มานะครับ ตรง opto ไอ auto วัดลำบากนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเลย3นาทีไหม ถ้า3นาทีไม่ดับก็โอเคเวลาไฟตกก็พยายามปิดเบรกเกอร์ ตกไฟกระชากนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ดับนะครับ โอเคจะรอเดี๋ยวประกอบกัน
หรือซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนเหรอ
ไม่ดับแล้วก็ตั้งไป25นะครับ ว่าอินเวอร์เตอร์มันเย็นฉ่ำอยู่แล้วนะ จะได้ลดรอบเวลาห้องเย็นแล้วนะครับ โอเค
เหรอ
โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดตามกด subscribe และแชร์ให้เป็นกำลังใจใช่ไหมละกันทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับยังไงก็ ฝากขอบคุณแฟนคลับนะครับใช่ไหมก็ แฟนคลับกดติดตามก็200,000 sub นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ นี่ก็มาซ่อมแอร์อยู่บ้านลำพานนะตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายตอนนี้ ช่วงนี้ลุยงานสวนอยู่แล้วก็รับซ่อมรับจ็อบอยู่แถวๆบ้านนะครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับสวัสดีครับ
ไม่ไปกดให้ช่องไหนวะ ช่องไหนไม่ได้กดให้
อ้าวปิด